โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอย่างเช่นเคย อยู่ใน Minecraft โปรโมทเซิร์ฟนะครับช่วงนี้กูโปรโมทเซิร์ฟบ่อยมากครับผมโอเคเดี๋ยว part นี้นะครับเราจะมาดูว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรดี ซึ่งผมเห็นเซิร์ฟแล้วแหละเฮ้ยน่าเล่นมากอะเซิร์ฟเนี้ยบอกตรงๆนะครับผมจะมีอะไรเนี่ย เซิร์ฟเวอร์สร้างสรรค์นะสร้างพื้นที่ส่วนตัวโดยเฉพาะไม่มีคนรบกวนอ๋อโดยเฉพาะเราเหรอออกแบบดีไซน์สิ่งต่างๆครับผมแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มินิเกมนะครับผมอันนี้ PVP เนาะอันนี้ก็มินิเกมนะครับสร้างสิ่งต่างๆ แบบที่กำหนดให้อ๋อ คือแบบไอ้นั่นป้าที่เราเคยไปเล่นกันที่มันจะมีหัวข้อแล้วก็แบบให้สร้างใครสวยสุดคนนั้นก็ชนะถูกปะไม่รู้นะไม่แน่ใจแต่ว่าเราจะไปดูเซิร์ฟเวอร์สังคมก่อนดีกว่าครับ นะ นี่เซิร์ฟเวอร์เข้ามาตอนแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยว ผมขอทับ spawn ก่อนแล้วกันนะฮะ ทับ spawn โอ้โห3 วิเลย <coughs> โอเคนะครับผมทับ spawn มานะครับผมก็จะมีของพวกนี้ให้แต่ของพวกนี้ต้องไปหาเองนะ แล้วเขาก็จะมี protect แจก1อันนะฮะก็โอเคมาตรงนี้ นี่มันจะแจกของอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ไอ้ของพวกเนี้ยจะมาจากกล่องนี้นะอันนี้กล่องออนไลน์นะครับแล้วก็จะมี protect 20 คูณ 20แจกเว้ยเฮ้ย โอ้โหโคตรโหดเลยเย็ดเข้ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์โอ้โถเดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนนะอันนี้ผมไม่ได้ใช้ชื่อผมนะไอ้ผมใช้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับพิมพ์มั่ว <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อลิงก์อันนี้เริ่มลิงก์เติมเงินเหรออันนี้คือแจ้งเกียนนะครับผมแต่มันหยิบสมุดยังไงอ่ะ หยิบไม่ได้วะเนี่ยปะผมว่าเราไปดูอันนี้อ่ะ free item คลิกอ๋อไป free item โอเค item ฟรีวิ่งที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเซิร์ฟดีมากสวยอ่ะผมชอบ spawn เซิร์ฟเขาอ่ะกูก๊อปดีไหมเนี่ยเนี่ย กูก๊อปดีไหมเนี่ยโอเคอันนี้มีอะไรเนี่ยมีหีบเอามาให้หมดมีหีบโต๊ะครับ กระจกครับผมแล้วก็ torch เนาะไว้สร้างบ้านแล้วก็มีเซิร์ฟนี้ไม่งกของเลยอ่ะ เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่งกของเลยอ่ะถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นนี่ไม้แทบไม่แจกเนี่ยบอกตรงๆถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นโอ้โหมึงจะงกไปไหนแกอีแค่ไม้โอเคอันนี้คืออะไร อันนี้คือซื้อบล็อกหายากนะฮะ บล็อกหายากเป็นยังไงอ๋อไอ้บล็อกพวกนี้เหรอ อ๋อโอเค แล้วก็อันนี้อะไร ขายของ drop จาก monster นะครับ กระดูกมาขายได้แต่สิ่งที่ผมว่าน่าจะเอามาขายแล้วน่าจะคุ้ม ราคาที่สุดนะ เดี๋ยวผมคำนวณให้ อ๋ออะไรล่ะ น่าจะเป็นแมงมุมครับผม แล้วก็เป็นใยแมงมุมด้วย คือทำไมแมงมุมถึงคุ้มสุด เพราะเวลาเราฆ่าแมงมุมเราได้ดวงตา แล้วก็ใหญ่ ซึ่ง เราฆ่าบางตัวเนี่ยเราได้ทั้ง2อัน เพราะฉะนั้นเราสามารถเอามาขายได้2อย่างเลย แสดงว่าแมงมุมคุ้มสุดนะ ผมคำนวณให้ด้วย บล็อก ค่อนข้างหายากเหรอ ไอ้พวกนี้เหรอ อ๋อ อันนี้หาไม่ได้เลยมั้งเนี่ย <laughs> อันนี้ต้องเสกอย่างเดียวมั้งเนี่ย โอเค อันนี้คือบล็อกค่อนข้างหายาก อันนี้หายากเหรอ ไอ้เป็นไอเทมหายากนะครับ ใช่ไหม ไอเทมหายาก แต่ว่าผมว่าไอ้นี้มันหาไม่ยากนะเนี่ย ไอ้ทั่งเนี่ย มันหาง่ายด้วยซ้ำ อันนี้อะไร กระโดด ไม่เอาอะ <laughs> ไม่เอา เอาแล้วเซิร์ฟนี้ทำฟาร์มยังไงอะ เดี๋ยวนะ ผมต้องการดูว่าเซิร์ฟนี้มันหาเงินโดยการทำฟาร์มอะไรยังไง ไหนดูซิ เหมือนเซิร์ฟเวอร์เขาจะแยกของไว้อยู่กันนะฮะ ไม่แบบไม่ให้ของอยู่ด้วยกัน เนี่ยวะ มีอะไรไหม ไอ้คือเอา lapis เอา EXP เหรอ โอเค อย่าไปสนใจฮะ โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ใหญ่กูก็หน่วง ไปๆ เดินเดินเดิน เดินหาสำรวจ spawn ก่อน <laughs> ของฟรี อ๋อ ชิบหายแล้ว แล้วมันหัก ไอ้นี่ยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอกลับ spawn ก่อนนะ ใช้เวลา 3 วินะครับผมในการวาร์ป ของฟรี enchant โอ้โห อ่านเยอะแยะมากมาย ไป ผมว่า เดี๋ยวนะ ไอ้คืออะไรอะ เลือกซื้อฉายาเหรอ อ๋อ อันนี้เลือกซื้อเพศ ไม่ใช่ซื้อเพศ เลือกเพศ ไอ้บ้า เลือกซื้อเพศมีที่ไหนล่ะ ไม่ใช่ศัลยกรรมนะ ให้ตายเถอะไอ้บ้า โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันดิ ชึบชึบชึบ เซิร์ฟนี้เอาผักอะไรมาขายได้ป่าวะ ผมขอเดินหาก่อนนะ ผมอยากรู้ว่า อันนี้คืออะไรอะ ของฟรี warp shop เหรอ ใช่เหรอ ทางนี้เหรอ warp shop เหมือนมันบอกว่า warp shop เดี๋ยวนะ เซิร์ฟเวอร์ใหญ่ก็อย่างนี้แหละครับ กูเดินยังงงเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ warp shop เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย อันนี้ก็ที่เดิมใช่ไหม แล้วก็ เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้คือ warp เหรอ อ๋อ อันนี้คือ warp นะครับ อ๋อ โอเค ตรงนี้เป็นจุด warp เนาะ แล้วมันมีร้านค้าแบบ รับซื้อผักไหมอะ เดี๋ยวนะ ผมอยากดูร้านรับซื้อผักอะ มีไหม ร้านรับซื้อผัก ไม่มีเลยเหรอผักเนี่ย ฮะ เดี๋ยวดูดิ ไม่น่าจะมีครับผมแถวนี้ เดี๋ยวนะ มันไม่มีจริงเหรอ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว มึงจะแปลกเกินไปละ เดี๋ยวนะ แถวนี้มีทุกร้านยกเว้น ยกเว้น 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 ยกเว้นเลย โอเค อันนี้เป็นไอเทมหายาก ก็เป็น เอ้า มันมีแค่นี้เหรอ ไม่มีแบบผักเผือกเอามาขายได้อย่างนี้เหรอ ไม่มีเหรอ โอเค แถวนี้เขาบอกว่า ขายของที่ drop จาก monster นะครับ แล้วก็เอาแร่มาขายได้ด้วยนะจ๊ะ เออเซิร์ฟเวอร์นี้สามารถเอาแร่มาขายได้นะถือว่าแจ่มแมว เออ ไอพวกมีเอ็กเลนี่มันก็โกงกันกระหน่ำ summer sale เนี่ยนะ ในนี้มีอะไร ไม่มีเลยแล้ว โอเคป่ะผมว่าเราไปหาสร้างบ้านดีกว่าป่ะ แต่ว่ามันไม่มีให้เราปลูกผักจริงเหรอ แต่มันมีของอันนี้ให้นะ มันมีของอันนี้ให้นะ ไม่มีให้เราปลูกผักจริงเหรอ เฮ้ย ไอ้สอง ไม่มีให้ปลูกผักเลยหรือไงนะ เฮ้ยเฮ้ย ขอดูหน่อยสิเฮ้ย มันน่าจะมีนะเฮ้ย น่าจะมีนะ แต่ว่าทำไมมันมีหรือมันไม่มีวะเดี๋ยวนะ ขอหากันนะ สรุปมันมีหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยว ต้องหาให้แน่ใจครับผมต้องหาให้แน่ใจ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หรือมันอยู่ในบ้านหลังนู้นวะ เดี๋ยวเราขอขึ้นไปดูดิ ไป เดี๋ยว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 กูขึ้นไปแป๊บเดียวกูตกแล้ว เดี๋ยวนะเฮ้ยจึ๊บโอ้ยจ้าจ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ได้ โอเค เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ หรือว่าในนี้วะ หรือเปล่า หรือเปล่าขอลงไปดูหน่อย อ่ะ ไม่น่าจะใช่นะครับ มึงปิดมือถือนะพี่ตึงตึงสองทีแล้ว มือถือ เออ โอเค มา ไม่น่าจะมีแล้วนะ โอเคไปดีกว่า เออ ผมว่าเราไป นั่งทำฟาร์มแล้วด้วย เออ ไม่มีจริงเหรอ <laughs> ยังจะวนเวียนหา โอเคไปผมว่าเราไปได้แล้วฮะ โอเค เอ้ยเซิร์ฟนี้มันก็น่าเล่นดีนะ เออ แต่ถ้ามันเอาของฟาร์มมาขายไม่ได้จริงเหรอวะ เอ๊ะแปลกประหลาด <laughs> ไม่ คือประเด็นทุกเซิร์ฟมันจะมีไง เออ แต่เซิร์ฟนี้ผมไม่เห็นนะครับ ก็โอเคช่างมัน warp ไปป่าขาว ทะเลทรายนะครับผมสนามต่อสู้เหรอ ไปป่าขาวด้วยปะ ไม่อยากไปแถวทะเลทรายไม่ชอบ เรามี protect ครับผม20 คูณ 20ไหนอะป่าขาว นี่เหรอ <laughs> เดี๋ยว นี่เหรอ นี่เหรอป่า what the fuck โอ้โห มีธงประเทศไทยด้วยครับตรงนั้น เดี๋ยวนะ มี creeper ด้วยหนึ่งตัว โอ้ my god นั่นมันธงประเทศไทย โอ้ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ โอ้โห อะไรเยอะแยะวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว อะไรมึงเยอะแยะวะเนี่ย ขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยเฮ้ย อันนี้พวกมึงกะจะยิงเลเซอร์สู้กับมนุษย์ต่างดาวหรือไง โอ้โห โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับ ถามว่า lag ไหม ครับ lag ครับผมจะไปเหลืออะไรล่ะฮะ <laughs> เดี๋ยว ถ้ามึงจะขนาดนี้นะ เออ ไปไปเดินมุ่งหน้า อะไรเนี่ย คุณได้เข้าสู่พื้นที่ของ <laughs> แล้วนะฮะ ไม่รู้ใคร ใครกูก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคไปหาที่สร้างบ้านมุมเหมาะในการสร้างบ้าน แบบอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้นะครับเราจะไม่ไปสร้างบ้านกันแถวแถว บ้านชาวบ้านเขามันดูระเกะระกระเกินไป แถวนี้ไหม แถวนี้ก็โอเคนะ เขาให้ ไข่ไก่กับวัวมาครับ แถวนี้ก็น่าจะโอเคน่าจะจัดว่าแจ่ม น่าจะจัดว่าแจ่มอยู่เอาไป เอาข้างบนนี้แล้วกันนะครับ มันจะมีโปรเทคใครวางหรือยังเฮ้ย ไอ้วางได้เว้ยโอเคเดี๋ยว set home ก่อน น่าจะใช้เวลาในการ warp 3 วินะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเอาของมาเดี๋ยวนะ ขอเดิน อ่ะโอเค ผมขอเอาของเก็บก่อน <laughs> รู้สึกว่าของเยอะเกิน ไม่ได้ต้องเอาของเก็บก่อน โอเคไปทับ spawn ครับผมกลับบ้านเนี่ย ไม่ใช่กลับบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะกลับ spawn นี่ไงตรงนี้ไปเดี๋ยวผมว่าลองพิมพ์เลือกฉายา SUFFIX เหรอคืออะไรอ่ะอ๋อ อันนี้จะยาฟรีอันนี้จะยาซื้อนะครับผม นักขุดชอบกิน นักตัดเหรอ อะไรค่า <laughs> เหงา มีแฟนโสดเฮ้ยโสดทำไมต้องเป็นสีชมพูวะเดี๋ยวงงกูงงเลย เราเป็นโสดเนี่ยเฮ้ยไม่โสดไม่โสดไม่เท่เอาเป็นชอบกินเนี่ย ครับผมฉายาเราจะขึ้นแล้วครับชอบกินแล้วก็นี้เลือกเพศใช่ไหม REFIX โอเคมาเพศไม่บอกชายหญิงกระเทยเกย์ทอม เลสเหรอเลสเบี้ยนอะไรอย่างเงี้ยเหรออ่ะกูไม่บอกแล้วกัน <laughs> ไม่บอก มีคำว่าไม่บอกอยู่ตรงหน้าด้วยนะโอ้โหโคตรเท่เดี๋ยวนะ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวไปไหนวะเนี่ย นี่คืออะไรโอเคอันนี้ช่างมันครับผม อันนี้ลิงก์เติมเงิน อันนี้คืออะไรอ่ะ <coughs> อ๋อคำสั่งขอแต่งงานนะครับผม มันมีแต่งงานกันด้วยไหม ถือว่าดีถือว่าดี เดี๋ยวนะอันนี้ก็ขายโปรเทคใช่ไหม อันนี้ก็ของรออีกไป48นาทีครับผมโอ้โห รอกันแบบรอเยี่ยวเล็ดอ่ะจริงๆ <laughs> รอโคตรนาน โอเคแต่เขาก็ดีนะเซิร์ฟอื่นแทบจะไม่แจก อะไรอ่ะสุ่มของต้องซื้อกุญแจด้วยนะจ๊ะคลิกเหรอชึบ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะไม่ไปได้ไหมไม่ไปได้ไหม คืออะไรคืออะไร ระแวงแล้วเนี่ยคืออะไรวะ เฮ้ยอ๋อ คืออะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยว อ๋ออันนี้คือกล่องสุ่มแร่นะครับ อะไร ต้องมากุญแจ อ่ะฮะต้องมากุญแจเพื่อมาเปิดกล่องนี้ต้องหากุญแจเหรอ จะเขียนอย่างนั้นไหม โอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ของทั้งหมดในกล่องแร่อ๋อมี2กล่องครับ กล่องหายากนะครับผมกับกล่องแร่อ๋อกล่องบล็อกหายากกับกล่องแร่ อ๋อเข้าใจละ อ๋อเป็นแบบกล่องสุ่มอะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ยน่าสนว่ะ เฮ้ยน่าสนว่ะผมว่าเราไปหาเหล็กมาขายไหม เหล็กในเซิร์ฟเวอร์นี้มันขายได้นะเว้ย เราควรที่จะไปหาเหล็กมาขายนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ขุดแถวไหนขุดมันแถวนี้แหละ ง่ายดีไม่ต้องไปไกลด้วยเอ้ยมีถ่านเว้ยเฮ้ย มีถ่านก็ต้องขุดไว้ครับผมเผื่อได้ใช้ในอนาคต ไปลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอเหล็ก เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกล่องดูไหม เผื่อเราได้แบบของอะไรได้กำไรมาอะไรเงี้ย เผื่อได้ของดีๆมาขาย ไปลงเรื่อยๆลงโอ้โหจะเจอไหมเนี่ย ขอเจอเถอะนะขอลอง <laughs> จะเจอไหมเนี่ยเฮ้ยวายเท่าไหร่แล้ววะ วาย35แล้วครับ ไร้วี่แววของเหล็กมากเลยครับ thank you หลายๆเดี๋ยวนะโอ้โหอันนี้ก็มีถ่านเยอะเหลือเกิน เฮ้ยถ่าน ไม่ทราบว่าถ่านเจอเหล็กบ้างหรือเปล่า อยากจะได้เหล็กเหลือเกินถ่านไม่เจอเหล็กเนี่ยแหละ สงสัยเหล็กกับถ่านไม่ได้เป็นเพื่อนกัน โอเคลงไปข้างล่างครับผม <coughs> เดี๋ยวลองลงไปลึกๆดูเผื่อมันไปเจอพวกเพชรพวกอะไรต่างๆก็ค่อยค่อยขุดลงมาค่อยขุดขึ้นมาด้วย แต่ดูจากท่าทางและลักษณะแล้วเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้โห กูแช่ลาวาเดี๋ยวนะเอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับของไม่น่าจะตก ตายเอ้าเดี๋ยวกูตายแล้ววะ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายก็ตายแล้ววะหน้าด้านๆอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะผมว่าขยับมาตรงนี้ก่อนก็ได้มั้ง <laughs> ตรงเมื่อกี้รู้สึกไม่ปลอดภัยเดี๋ยวนะขอขุดไปตรงนี้ก็ได้วะ โอ้โหเอ้ย ขุดลงไปเจอลาวาเฉยเลยโอ้โหอุตส่าห์จะขุดไปให้มันถึง bedrock นะแต่มันไม่เจอ จะเจอไหมเนี่ยขอเจอเหล็กหน่อยเถอะ สักก้อนสองก้อนก็ยังดีสัก5ก้อนไป5ก้อนนี่เลิกขุดเลยจริงๆ พอจะเจอไหม เหล็ก5ก้อน โอ้โหไร้วี่แววความเป็นเหล็กมากครับผม ยังเงียบอยู่ เหล็กยังเงียบอยู่นะจ๊ะ เงียบกริบ เงียบกริบไม่คิดจะออกมาหากูเลย ยังไม่เจอขุดลงไปเรื่อยๆ กูขุดยัน pickaxe พังอ่ะไม่เจอให้มันรู้ไป <laughs> ขุดยัน pickaxe พังไม่เจอก็ให้มันรู้ไป มันต้องเจอเลยครับสักเล็กน้อยหรือเปล่า วาย28แล้วนะไม่คิดจะเจอเนี่ยละ เดี๋ยวนะ ผมว่ามันชักจะหายากกันไปแล้วครับ ปกติมันต้องเจอแล้วไม่ใช่เหรอวะ ฮะ นี่เราขุดดวงดีมาตรงกลางของเหล็กเลยหรือไง <laughs> แบบขุดมาไม่เจอ โอ้ยเดี๋ยวนะ โอเคข้างในมีทอง มีเหล็กตรงนี้ครับผม ได้เอาเหล็กตรงนี้ก็ได้เราเจอทองด้วยครับ ได้ข่าวว่าทองนี่ก็ขายได้เหมือนกันใช่ไหม มีเหล็กมีเหล็กมีเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตกไปตายโอเค อุ๊ยเกือบเกือบ โอเคครับตรงนี้มีเหล็กเยอะเดี๋ยวเราจะเอาเหล็กไปเผาดู เดี๋ยวเราเอาเหล็กไปเผาดูไปไปไป มีอีกไหมไม่น่าจะมี แล้วก็ตรงนี้ครับผมมี redstone ด้วยโอเค ได้อยู่จัดว่าเด็ด เอาไปเลยเนี่ยทองเนี่ย เก็บไปเก็บไปแล้วเก็บไป จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอเคกูขุดมาข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็ขุดเดี๋ยวนะ วางครับผมไว้ข้างล่าง ขุดเอา redstone ฮะ ขายได้ทุกอัน ขายได้ทุกอันต้องเอาไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคเรียบร้อยกลับบ้านกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านไป ทำ เผาของดีกว่าไหมโอเคไปเอานี่มา3เตาเลยแล้วกันเนาะ ชืบอะชืบ ชืบชืบ ชืบชืบนะโอเคแล้วก็ได้เวลานั่งรอครับผม รู้สึกว่ามันจะรอนาน <laughs> หรือเปล่า ไปขุดลงไปอีกเจาะบาดาลอีกสักที่ รอ ขุดลงไปทางเดียวเรื่อยๆเลยเผื่อมันเจอไงเผื่อมันเจอเพิ่มนะครับ รอเวลาด้วย รอมันเผาด้วยมันจะได้ไม่ว่าง ไปลงไปเรื่อยๆครับ เจออะไรอีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ยจะเจอไหมเนี่ย <laughs> ทำไมดวงกูตกจังวะฮะขอเจอเหล็กนิดๆหน่อยๆทำเป็นหายุ่งหายาก อีบ้า โอ้โหแค่เหล็กหายากเลยนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวนะ6 7 8โอ้โหบล็อกมีเยอะเลย เฮ้ยโอ้โหเจอแล้วว่ะเฮ้ยทำไมเจอง่ายวะ <laughs> เดี๋ยว มันเวลามันเจอง่ายกูก็บ่นเนาะโอเคโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับเหล็กนะจ๊ะไปกลับบ้านด้วย ได้เหล็กกูกลับบ้านเลย <laughs> เดี๋ยว ได้เหล็กนี่รีบกลับบ้านเลยโอเคเอ้ยซอมบี้ ต้อง เอาไปเผาด้วย มึงอะไรซอมบี้มาทำไมแล้วฮะ โอเคยัดเข้าไปครับผมเอาเหล็กออกมา มีทองด้วยเอาออกมาโอเคปะกลับ spawn กัน เดี๋ยวเวลากลับ spawn แล้ว ไปขายของกันด้วย ไปขายของกันด้วย ชึบอันนี้คลิกขวาไปตรงจุดฟรีได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ shop นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอ้มาแล้วเว้ย เฮ้ยนี่ไงทอง1อัน200เลยเหรอชึบ อ้าว ขายขายขายโอเคคลิกซ้ายนะครับผมคลิกตีอันนี้ขายขายเอ้ยมันหาเงินไม่ยากนะ ชึบโอ้โห เดี๋ยวนะ ขอดูเงินตัวเองก่อนนะ โอ้โหโคตรรวย <laughs> เดี๋ยว ลงเหมืองแค่เนี้ยนะโอ้โหโคตรรวยโคตรจะรวยโอ้โหหาเงินง่ายมากครับผม thank you สำหรับเซิร์ฟเวอร์ด้วย โอ้โหหาเงินง่ายมาก เดี๋ยวนะ ผมว่าเราต้องไปตรงจุดสุ่มของครับ อยู่ตรงไหนวะตรงนี้ไหม ตรงไหนตรงนี้ปะถ้าจำไม่ผิดน่าจะตรงนี้แหละ โอเค ปะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 554 บาทนะครับ เราจะมาลอง ซื้อยังไงอะ อยากซื้ออะซื้อไงอะ เฮ้ย ซื้อกุญแจ450เปิดกล่องเอ้าแล้วซื้อไงอะ ฮะ <laughs> กูเหวอแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูเหวอแล้วเนี่ยเอ้ยจะยังไงอะ ไป อ๋อ ต้องเปิดในหีบ กุญแจ ไอ้กุญแจเอา เดี๋ยวกูยังไม่ได้กดซื้อเลยนะ โถ่เอ้ยนี่ไง อ๋อโอเคครับผม450นะ2 นาทีถึงจะเปิดกล่องนี้ได้อีกนะครับโอเคเปิดกล่องคือการซื้อเนาะ ก็เราได้กุญแจแร่มาแล้วโอเคกุญแจแร่นะครับผมได้มาเป็นกุญแจแร่ เราจะไปเปิดจึ๊บได้เหล็ก8ก้อน เราลงทุนไป450 บาท ได้เหล็กมา8ก้อนนะครับเราจะลองเอาเหล็กไปขายดู เดี๋ยวเราจะลองเอาเหล็กไปขายดูนะ เดี๋ยวนะ มาตรงนี้แล้วจ้าสวัสดีจ้าปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวคลิกซ้ายโอ้โหเดี๋ยวเราได้กำไรเห็น เฮ้ย เนี่ยเราได้มาเท่าไหร่เนี่ย600 700 800 900 933 บาทนะครับกับอีก33 สตางค์ไอ้เหี้ยคุณรวยจังวะโอ้โหการสุ่มของเป็นอะไรที่ดีมาก แนะนำถ้าจะซื้อแร่แล้วมาขายด้วย แต่อันนี้มันแล้วแต่ดวงนะอันนี้มันต้องแล้วแต่ดวงด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะก็เดี๋ยวจะลิงก์โอ้โหตัวนี้อะไรวะเนี่ยมึงน่ารักไปมั้ยเนี่ย น้อง ขอพี่ดูใต้กระโปรงหน่อยได้ไหมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าฮะส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้ก็จะมี IP ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้วครับเดี๋ยวนะ ไอ้มันรอยหยักยุงหยักไย่อะไรเต็มอยู่ข้างล่างเอา โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย